สวัสดีค่ะ มาพบกันกับเคล็ดลับความสำเร็จประการที่ 21 ซึ่งเป็น หนทางสู่การเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยฝีมือตัวเอง เป็นบันไดขั้นสุดท้ายของ เทคนิคการเป็นเศรษฐีด้วยฝีมือตัวเองแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาเจอพอดแคสต์นี้เป็นครั้งแรกสามารถย้อนกลับไปดูใน EP แรกๆได้ที่อมสินได้ลงลิงก์แต่ละ EP ไว้ในโพสต์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะรอคอยการฟังเคล็ดลับความสำเร็จประการที่ 21 ซึ่งเป็นประการสุดท้ายนี้ ก็เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เคล็ดลับนี้คือเรื่องของผ่านการทดสอบความเพียรค่ะ ไม่มีอะไรแทนที่ความเพียรได้ ความสามารถพิเศษก็แทนไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จะเหมือนกันมากยิ่งกว่านี้อีกแล้ว นั่นก็คือคุณลองสังเกตด้วยนะคะ คนที่มีความสามารถพิเศษมากมายแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ อัจฉริยภาพก็แทนไม่ได้ มีอัจฉริยภาพแต่กลับไม่ได้รับรางวัลอะไรเลย ก็มีอยู่ถมเทไป แทบจะกลายเป็นสุภาษิตสอนใจกันไปแล้วการศึกษาก็แทนที่ไม่ได้ เห็นกันอยู่แล้วว่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่มีการศึกษา แต่แทบไม่มีอะไรเหลือติดตัวอยู่เลย ดังนั้นความเพียรและความมุ่งมั่นเท่านั้นที่ทรงพลังอำนาจสูงสุด กล่าวโดยเคลวิน คูลิดจ์ ความวิริยะอุตสาหะหรือความเพียรเป็นคุณสมบัติที่มีคุณภาพอันแข็งแกร่งประดุจเหล็กกล้า ความเพียรคือแก่นของคุณสมบัติมนุษย์เช่นเดียวกับคาร์บอนในธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ขาดไปไม่ได้สำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทั้งปวงในชีวิต เคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมในการสร้างความเพียรและความสำเร็จก็คือ จงโปรแกรมจิตของตัวเองให้มีความเพียรเป็นอย่างดีไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะไปพบกับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามหวัง แน่นอนค่ะ ชีวิตเราไม่ได้เจอแต่เรื่องสมหวังถูกต้องไหมคะ มันอาจจะต้องมีเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ถูกใจ ไม่เป็นไปดังหวัง เวลาที่คุณเจอเรื่องแบบนั้น คุณมีจิตใจแบบไหน เพราะ เวลาที่เราใช้ชีวิตเคลื่อนผ่านจุดเวลาต่างๆไป ให้เราเข้าใจไว้เสมอว่า บางเรื่องที่มันไม่เป็นไปตามหวังจะผ่านเข้ามาในเส้นทางสู่ความสำเร็จเสมอค่ะ ตัดสินใจอย่างมั่นคงล่วงหน้าไปเลยค่ะ ว่าจะไม่มีวันล้มเลิกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด เมื่อคุณถูกกับปัญหา หรือความยากลำบาก ที่มันถาโถมเข้ามาจนท่วมตัวคุณ คุณจะไม่มีเวลาพอที่จะมารวบรวมและเริ่ม เขาเรียกว่าเสริมสร้างความเพียรให้เพียงพอที่จะรับมือกับสิ่งเลวร้ายและความผิดหวังนี้ได้ แต่ถ้าคุณได้วางแผนสำหรับช่วงชีวิตขึ้นขึ้นลงลงของชีวิตทั้งหลายไว้ล่วงหน้าแล้ว เมื่อมันเข้ามา จิตคุณจะเตรียมตั้งมั่นพร้อมอยู่แล้ว คุณจะรับมือมันไหว เหมือนกับเราเตรียมใจเตรียมร่างกายไว้พร้อมอยู่แล้วว่าโอเค ทางที่จะเดินต่อไปนี้ปลายทางเนี่ยคือจุดเป้าหมายที่เราต้องการ เราต้องเจออะไรบ้าง ระหว่างทางที่เราเจอเวลามันเจอเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะไม่รู้สึกว่าเหมือนถูกพายุซัดโหมกระหน่ำจนเกินไป เพราะเรารู้ว่าเราจะผ่านตรงจุดนี้ไปได้ เพราะเรามีเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้ามันใหญ่กว่านี้ มันดีกว่านี้เป็นต้นค่ะ ความกล้าหาญที่จะบากบั่นต่อไปในเบื้องหน้าที่มีอุปสรรคและความผิดหวังขวางอยู่ เป็นคุณสมบัติประการหนึ่งที่จะยืนหยัดความสำเร็จ ว่าคุณยืนยันกับมันจริงไหม คุณเอาจริงไหม คุณกัดไม่ปล่อยจริงหรือเปล่า ตัวนี้ค่ะ คือตัวที่จะให้คุณแสดง ความประสงค์หรือแสดงความยืนยัน มันเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยฉายแววแล้วก็ ถามแก่ใจคุณเองว่า คุณต้องการที่จะสำเร็จจริงไหม ถ้าคุณต้องการที่จะสำเร็จคุณจะต้องผ่านการทดสอบความเพียรเหล่านี้ให้ได้ค่ะ และการทดสอบนี้มักจะผุดขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว มันมาได้ตลอดเวลาระหว่างที่กำลังเผลอไผลไม่รู้ตัวจู่ๆก็กระโดดเข้ามาขวางกลาง ทางที่คุณกำลังจะเดินไปข้างหน้าค่ะ ดังนั้น คุณต้องทดสอบความเพียรทุกครั้งที่เผชิญกับความยากลำบาก ความผิดหวัง ความเลวร้าย ความล้มเหลว หรือการที่คุณบางทีอาจจะถูกวิจารณ์ที่ไม่ได้คาดหมายมาก่อนก็เป็นไปได้ มันเป็นจังหวะที่คุณจะต้องแสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมา ให้ตัวคุณเองและคนรอบข้างได้เห็นว่า ธาตุเนื้อของคุณประกอบจากอะไร นึกออกไหมคะ สิ่งที่คุณยืนยันคืออะไร ตัวตนที่แท้จริงของคุณคืออะไร เอปิกเตตัส นักปราชญ์กรีกผู้หนึ่ง ได้เขียนเอาไว้ว่าสถานการณ์ไม่ได้สร้างคนขึ้นมานะคะ มันเพียงคือเกิดขึ้นน่ะ เพื่อช่วยให้เขาได้แสดงตัวตนออกมา ให้ตัวของเขาเองได้รู้ตัวเท่านั้น สิ่งที่หลีกเลี่ยงกันไม่ได้ในชีวิตก็คือวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าชีวิตของคุณอยู่อย่างไม่หยุดนิ่ง คุณก็จะเจอกับมันทุกๆ2หรือ3เดือนอยู่แล้ว และระหว่างจุดวิกฤตเหล่านี้มันจะมีปัญหาและความยุ่งยากมาต่อเนื่องอยู่แล้ว ยิ่งถ้าคุณพยายามจะไปให้ถึงเป้าหมายจำนวนมากขึ้น ความฝันที่ยิ่งใหญ่ขึ้นและความมุ่งมั่น ที่จะเป็นเศรษฐีด้วยฝีมือตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะประสบแต่กับปัญหาและวิกฤตการณ์มากขึ้นเป็นเงาตามตัวเท่านั้น ปัจจัยเดียวที่คุณควบคุมได้ก็คือควบคุมลักษณะโต้ตอบกับความยุ่งยากและสิ่งที่คุณไม่ได้คาดฝันมาก่อน ข่าวดีคืออะไรคะสำหรับเรื่องนี้ ทุกครั้งที่คุณโต้ตอบกลับด้วยวิถีทางที่เป็นบวกและสร้างสรรค์ คุณจะแกร่งขึ้นดีขึ้นและมีขีดความสามารถมากขึ้นในการรับมือกับปัญหาและวิกฤตการณ์ที่เข้ามาใหม่ ในที่สุดคุณจะไปถึงจุดที่ไม่มีใครหยุดคุณไว้ได้เลย คุณจะกลายเป็นเหมือนพลังที่รุนแรงแห่งธรรมชาติจะไม่มีอะไรทานคุณอยู่ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีวันถอย ไม่ว่าจะต้องลำบากสาหัสสากรรจ์ขนาดไหน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากเท่าใดในเส้นทางของคุณ คุณจะหาทางข้ามมันไปได้ ลอดมันไปได้ อ้อมมันไป หรือแม้กระทั่งทะลุฝ่ามันไปได้ค่ะ คุณจะเป็นเหมือนถ่านไฟฉายพลังแรงสูงที่โฆษณาในทีวีเลยคุณจะก้าวไป ก้าวไป ก้าวไป ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันหยุด ดังนั้นแบบฝึกหัดในบทนี้คือ สถานการณ์ที่ยากลำบากมากที่สุด ซึ่งกำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณปัจจุบันคืออะไร ลองทบทวนดูนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร คิดว่ามันถูกส่งมาหาคุณณเวลานี้ เพื่อสอนบทเรียนที่มีคุณค่าแก่คุณ เพื่อคุณจำเป็นต้องมี เพื่อคุณยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมในอนาคต บทเรียนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง จากจุดนี้เป็นต้นไปนะคะ จงมองหาบทเรียนที่มีคุณค่าในทุกสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดหมาย หมายถึงเวลาเราเจออะไรที่มันไม่พึงใจอ่ะ ให้เรามองหาว่าเราได้อะไรจากเหตุการณ์นี้ เราได้บทเรียนอะไร เราได้เรียนรู้อะไร มันไม่มีความผิดพลาด มันมีแต่คำว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ และเมื่อคุณนะคะ หามันพบได้เสมอว่าคุณได้เรียนรู้อะไร มันจะช่วยให้คุณกลายเป็นเศรษฐีด้วยฝีมือตัวเอง และกรุยทางคุณสู่เป้าหมายของการเป็นเศรษฐีได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะแถมให้อีกนิดนึงนะคะก็น่าจะทำเป็น EP สั้นๆใน EP ต่อจากนี้นะคะ เป็นเรื่องของบทสรุปความสำเร็จที่ทำนายได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ฟังมาจนถึงบันไดขั้นสุดท้ายนะคะ ก็จะมีแถมอีก EP หนึ่งให้นะคะ หลังจาก EP นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาเอาไว้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังอยู่บนถนนเส้นนี้ ถนนสายแห่งการพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบสาระดีๆแบบนี้สามารถย้อนกลับไปฟัง EP แรกๆได้นะคะ ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาเจอได้จากลิงก์ที่ออมสินลงไว้ให้ก็คือจะลงไว้ใต้โพสต์นะ จะเป็นตั้งแต่ EP แรกมาจนถึง EP นี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้แล้วอยากฟังต่อไปเรื่อยๆนะคะ สามารถติดตามออมสินได้ที่เพจมีชีวิตในแบบที่คิดนะคะ และ YouTube ที่ชื่อช่องออมสิน อินสไปร์ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีชีวิตที่สวยงามในทุกๆวัน ทรงพลังในทุกเมื่อเชื่อวันเลยค่ะ แล้วพบกันใน EP เขาเรียกว่าไงอะ EP ที่แถมให้อีก EP หนึ่ง <laughs> ตัดจากนี้ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ